วายนบขึ้นวางเกิงกลางเก้า
เดินทางกันต่อกับ EP ที่ 5 คงจะเป็น EP สุดท้ายวันนี้ โครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติ ระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 22 เมษายน 2567 สถานที่แห่งที่ 5 ที่วัดขี้เหล็ก ตำบลขี้เหล็ก อำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งสนามอบรมนี้เป็นหน่วยอบรมประจำอำเภอน้ำขุ่น จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางมาถึงได้รับความเมตตาจากพระครูสุทธิพัฒนกิจ เจ้าคณะอำเภอน้ำขุ่น พระครูจารุรัตนคุณ ประธานศูนย์อบรมวัดขี้เหล็ก พร้อมด้วยคณะสงฆ์และญาติโยมถวายการต้อนรับ สนามหน่วยอบรมแห่งนี้มีสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 94 รูป มีพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงกว่า 10 รูป ซึ่งในการตรวจเยี่ยมแต่ละหน่วยอบรมได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาค 10 ให้เดินทางตรวจเยี่ยมพบปะในแต่ละหน่วยอบรม ครั้งนี้มีท่านเจ้าคุณพระศรีวชิรบัณฑิต เลขานุการเจ้าคณะภาค 10 พระครูสิริวิริยพิสุทธิ์ พระมหาเตชิน พระครูวิโรจน์วรานุกูล พร้อมด้วยกองงานเลขานุการ ได้รับมอบหมายแล้วเดินทางมาถึงเข้าสู่พิธีกล่าวทักทายสามเณรผู้เข้าร่วมโครงการ เริ่มบรรยายถวายความรู้ในโอกาสที่ได้มาบรรพชา และบรรยายสร้างแรงจูงใจในการบรรพชา อันจะนำไปสู่การบวชเรียนขณะเป็นสามเณร การบรรพชาในโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรตินี้มีวัตถุประสงค์อยู่หลักๆ 3 ประการ คือ 1. เพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2. เพื่อปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมแก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยคณะสงฆ์ภาค 10 ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่าย และ 3. เพื่อเป็นศาสนทายาทที่ดีสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเยี่ยมหน่วยอบรมบรรพชาแห่งที่ 5 นี้แล้ว จะต้องเดินทางไปไหนต่อกันบ้าง รอติดตามรับชมใน EP ตอนต่อไป และหากท่านใดประสงค์อยากจะร่วมทำบุญร่วมสมทบทุนเข้าโครงการ ขอท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญผ่านทางข้อมูลด้านล่างนี้เลย และขออนุโมทนาสาธุการบุญมาณเบื้องต้น และขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ เจอกันใน EP ต่อไปวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปนะครับ
ว่าสาธุเธอ